โอ้โหบุ๊กยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับเนี่ย
ยังป้ายแดงอยู่เลยครับพี่เพิ่งออกมาสดๆร้อน
ลูกค้าแต่งทั้งคันเลย
ๆใช่ครับพี่
แต่เลือกที่จะทำเบาะที่ไอมูกิใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสามบอ
ครับผม
หนึ่งบอลครับ
สองบอยครับ
สามบุ๊กครับผมวันนี้เรามีรถมานำเสนอครับเป็นรถลูกค้าครับผม ตัวนี้เป็น Mitsubishi New Triton ครับโฉมปัจจุบันครับผม
โอ้โหบุ๊กยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับเนี่ย
ยังป้ายแดงอยู่เลยครับพี่เพิ่งออกมาสดๆร้อน
ลูกค้าแต่งทั้งคันเลย
ๆใช่ครับพี่
แต่เลือกที่จะทำเบาะที่ไอมูกิใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อยดีกว่าครับ
ได้เลยครับพี่
อ้าวบอย
อ้าวบอย
ครับผม นี่ก็กำลังถอดอยู่เลยครับ
ครับเป็นไงครับรุ่นนี้ถอดยากปะครับ
โอ้โห อ๋อรุ่นนี้ไม่ยากครับเป็นรุ่นที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วครับ ครับผม
ตรงนี้ลูกค้าเยอะตลอดเลยครับ
ครับผมแน่นเลยครับช่วงนี้ สังเกตดูได้ผมถอดจนผอมไปแล้วครับ
อันนี้เขามาทำสเปคไหนครับพี่บอย
เป็นเอ่อ มูก้าครับผม
อ๋ออันนี้มูก้าเป็น signature ของเราเลยนี่นะพี่บอย
สุดยอดเลยครับผมมูก้านี่เป็นเป็นเอ่อ เป็นเบาะที่ลูกค้าส่วนมากจะทำเยอะที่สุดที่ผมได้ได้ทำออกมา
ครับ อ๋อ
นั่งแล้วนุ่มสบายครับ
คุณสมบัติของมูก้าคืออะไรครับ
โอ้โห นั่งนุ่มนิ่ม
ครับ
สบายมากครับมันไม่แตกต่างกับ พี วี ซี เยอะเลยครับ
ระบายความร้อนได้ดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่มูก้าเราได้รับมาตรฐานรองรับมาจากระดับโลกเลยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ใช่ครับผมผมทำผมใส่หลายขั้นแล้วครับโดยเฉพาะวันเสาร์นี่ผมไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยครับเหงื่อนี่ท่วมตัวตลอดเลยครับ
ทำ
อ๋อครับ
วันเสาร์งานเราเยอะมากๆเลยนะพี่บอย
ครับผม
แต่พื้นที่บริษัทเรากว้างขวางครับจอดได้หลายคันอยู่ใช่ไหมครับ
เยอะเลยครับส่วนมากวันอาทิตย์ไอ้วันเสาร์ที่เราเข้ามาทำรถจะเข้ามาจอดอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังเพราะว่าพื้นที่เราจะมี จอดได้ได้ให้กว้างขวางให้กับรถลูกค้าได้มาจอดแล้วทำงานได้สบายครับผม ไม่ต้องห่วงครับเข้ามาที่นี่ ได้รับเบาะกลับไปสวยงามทุกคันครับผมเพราะว่าเราบริการด้วยใจเปรียบเสมือนท่านเป็นดุจดุจญาติพี่น้องของพวกเราเลยครับเราทำด้วยใจจริงๆครับ
อ๋อ อ้าวบอยเสร็จแล้วเหรอครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ถอดออกไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังทำความสะอาดอยู่
อ๋อครับโอ้ใหม่เยี่ยมเลยครับ
ครับผม ครับ
ตัดกับสีเบาะดีเลยครับ
ครับผม
โอ้โห ยิงโค้งได้แบบเนียนมากเลยครับ
ครับผมทุกรูปแบบทุกระดับประทับใจครับผืม
อ ม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการเย็บถึงขั้นตอนการประกอบครับ ของเราได้มาตรฐานอยู่แล้วครับ
สวยเลยอ่ะภายในดูดุเลยครับตัดกับสีรถเลยครับสีดำดำได้แดง
ครับผม ไททันครับผมประกอบเองครับคันนี้
ไททัน
ผมถ้าเกิดใครสนใจมาผมผมอยู่ที่นี่ประจำแล้วครับปรึกษาผมได้ครับผมอยู่ทุกวันแหละครับ
ครับ ครับ
บริการดีมีวินัยครับผมศักดิ์ชัยพัฒสิงห์ครับ
ครับ ครับ ครับแล้วสรุปวันนี้เราก็รถลูกค้าก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอเราคลิปหน้าใหม่ สามบอครับ
มีใครบ้างพี่
บอลครับ
ผมบอยครับ อ้าวอีกคนละ
ผมปุ๊บครับ
อ๋ออยู่ทางโน้น
ครับ
ครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ